ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบหก ราคาทองคำปรับขึ้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ เดือนมกราคมทะลุ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรก เมื่อปรับด้วยเงินเฟ้อทองคำขึ้นไปแตะระดับสูงสุดกว่าทุกช่วงในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ทองคำมักทำผลงานได้ดีในช่วงที่โลกขาดเสถียรภาพ และตอนนี้ความไม่แน่นอนอยู่แทบทุกที่ สงครามในยูเครนยังไม่จบ ตะวันออกกลางยังตึงเครียด การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจรุนแรงขึ้น การเมืองภายในสหรัฐเองก็ผันผวน เมื่อหุ้นและพันธบัตรถูกมองว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เงินจึงไหลเข้าสู่สินทรัพย์ที่ไม่ผูกกับบริษัทไหน ไม่ขึ้นกับรัฐบาลใด ทองคำจึงกลับมาในบทบาทเดิมที่ถนัดที่สุดก็คือที่หลบภัย อีกปัจจัยสำคัญคือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงที่ผ่านมาดอลลาร์ไม่ได้เป็นแค่สกุลเงิน แต่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง มาตรการคว่ำบาตร การอายัดทุนสำรอง สงครามการค้า นโยบายภาษีที่คาดเดาได้ยาก ทั้งหมดทำให้หลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า การถือดอลลาร์มากเกินไปยังปลอดภัยเหมือนเดิมไหม แรงซื้อสำคัญรอบนี้มาจากธนาคารกลางทั่วโลก บางประเทศโดยเฉพาะที่มีความสัมพันธ์ตึงเครียดกับสหรัฐต้องการลดความเสี่ยง จากการถือทุนสำรองในระบบดอลลาร์ บางประเทศก็ซื้อทองเพื่อเสริมความน่าเชื่อถือของสกุลเงินตัวเอง และกระจายความเสี่ยงในทุนสำรอง ตัวแปรที่ตลาดจับตามากที่สุดคือธนาคารกลางจีน ซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบห้า ตามข้อมูลณเดือนมกราคม ปริมาณทองคำสำรองของจีนเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเก้า ล้านทรอยออนซ์ จากเดือนก่อนหน้าที่อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งห้า ล้านทรอยออนซ์ ในแง่ของมูลค่าทองคำสำรองเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สามจุดหกเก้า แสนล้านดอลลาร์ จากเดิม สามจุดหนึ่งเก้า แสนล้านดอลลาร์ในเดือนก่อนหน้าน่าสนใจว่าการเพิ่มขึ้นของทองคำสำรองนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ราคาทองคำเดือนมกราคมปรับตัวขึ้นทำสถิติใหม่ หากมองฝั่งความต้องการภายในประเทศจีน สมาคมทองคำแห่งประเทศจีนบอกว่าการซื้อขายทองคำโดยรวมลดลงเป็นปีที่สองติดต่อกันในปีที่ผ่านมา แต่ภาพที่แตกต่างชัดเจนคือการซื้อทองคำแท่งและเหรียญทองคำ สะท้อนความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเพิ่มขึ้นเป็นปีที่สองฝั่งนักลงทุนก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กัน ความกังวลว่าดอกเบี้ยขาลง หนี้สาธารณะสูง เงินสดอาจด้อยค่าในระยะยาว ทำให้เงินไหลเข้าสู่ทองคำผ่าน อี ที เอฟ ทองคำแท่ง และเหรียญทอง เมื่อราคาขึ้น พาดหัวข่าวยิ่งแรง นักลงทุนรายย่อยยิ่งกลัวตกขบวน จึงกลายเป็นแรงเสริมที่ดันราคาขึ้นเร็วกว่าเดิม สิ่งที่ต่างจากรอบก่อนๆ คือผู้เล่นจากโลกคริปโต เริ่มสะสมทองคำแท่ง เพื่อนำมาเป็นหลักประกันให้กับโทเค็นดิจิทัล เหตุผลสุดท้ายคือทองคำมีอุปทานจำกัด ขุดยาก ใช้เวลานานและต้นทุนสูง ในโลกที่รัฐบาลก่อหนี้สูง และใช้จ่ายเกินดุลต่อเนื่อง สินทรัพย์ที่เพิ่มไม่ได้ จึงยิ่งมีความหมาย แม้หลังทำสถิติราคาทองคำเริ่มอ่อนตัวเมื่อความกังวลบางเรื่องคลี่คลายลงชั่วคราว ข่าวด้านนโยบายการเงิน ความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์ฟื้นขึ้น ทำให้เกิดแรงขายทำกำไร แต่การย่อลงไม่ได้ลบภาพใหญ่ที่ว่า ราคาทองยังอยู่ในระดับสูง สะท้อนความไม่แน่นอนของโลกยังไม่หายไปไหน เนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นการเล่าและอธิบายข้อมูลเพื่อความเข้าใจเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาแนะนำการลงทุน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง และแต่ละคนมีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน ใครที่สนใจควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจทุกครั้ง